ยินเสียงดิ้นอยู่พี่น้อง มื้อหนึ่ง มาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ใส่สวยเลยครับปลาค่อ เต็มมือเลยครับ สวยสวยสวย แต้มแรกครับมานี่ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อย ปลาดุกใหม่เด้นี่ มาอีกแล้วพี่น้อง แต้มที่สาม ปลาดุก แต้มสามครับ ดุก ปลาใหม่ ปลาใหม่ กำลังงาม ค่อน้อยพี่น้อง มีแต่ปลาใหม่แถวนี้ ใส่ก็สวยครับ กำลังงามอยู่ คืออยู่ คืออยู่ ให้แต่มันถืกน้ำพี่น้อง อีกแล้วพี่น้อง อู้ ปลาเข็งใหญ่ <coughs> โอ้โห 3 นิ้วพุ่น คืออยู่ คืออยู่ ย่างเกลือพี่น้องรุ่นนี้ เอาอีกแล้วพี่น้อง ค่อใหญ่ครับ น้องเอ้ย ใหญ่คัก ใหญ่แน่ คือคักแท้พี่น้อง